นายปรีชาสิริ จังหวัดเชียงราย ผู้เข้ารับการสรรหาปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรผู้นำชุมชนและเครือข่าย ประจำปี 2563 นายปรีชาสิริ เกษตรกรและผู้นำชุมชนบ้านห้วยหินลาดใน วัย 65 ปี มีประสบการณ์ในการทำงาน ภาคการเกษตร 40 ปี ได้ริเริ่มให้มีการจัดตั้งกฎระเบียบภายในชุมชนร่วมกัน โดยใช้แนวคิดที่ว่า ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์และมีส่วนร่วม และได้กินจากน้ำต้องรักษาน้ำ ได้กินจากป่าต้องรักษาป่า ชุมชนบ้านห้วยหินลาดใน ได้มีการจัดการทรัพยากรดิน น้ำ และป่า จนเป็นแหล่งคาร์บอนเครดิตของจังหวัดเชียงราย โดยเฉพาะการจัดการทรัพยากรป่าจำนวนกว่า 10,000 ไร่ โดยแบ่งเป็นพื้นที่ทำกิน พื้นที่หากิน และป่าสงวน มีการจัดทำแนวกันไฟป่า จัดทำประปาภูเขา มีการทำไร่หมุนเวียนแทนการทำไร่เลื่อนลอย ปรับการทำเกษตรมาเป็นรูปแบบวนเกษตร โดยปลูกพืชแบบผสมผสาน ได้แก่ ชาอัสสัม กาแฟ พลับ พืชผัก สมุนไพร ปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง และสร้างอาชีพเสริมให้แก่ชุมชน ได้แก่ การเลี้ยงผึ้ง และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน โดยหักจากรายได้โฮมสเตย์ของสมาชิก เพื่อเป็นทุนช่วยเหลือให้แก่สมาชิกในยามเจ็บป่วย และมีการถ่ายทอดอุดมการณ์สู่คนรุ่นใหม่ ให้อนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีของชนเผ่าปกากยอ ควบคู่กับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังเป็นคณะกรรมการรางวัลลูกโลกสีเขียว และคณะกรรมการโครงการวิจัยของ International Institute for Asian Studies ได้รับเชิญเป็นวิทยากรแลกเปลี่ยนความรู้ในเวทีต่างๆ มีสถาบันการศึกษาจากทั่วประเทศเข้ามาศึกษาดูงานและทำวิจัย มีชุมชนต่างๆนำไปเป็นต้นแบบในการจัดการชุมชนของตนเอง จนประสบความสำเร็จ ได้แก่ ชุมชนบ้านห้วยขม ชุมชนบ้านสันหลวง จังหวัดเชียงราย ชุมชนบ้านศพลาน ชุมชนบ้านป่าตึงงาม จากจังหวัดเชียงใหม่ และมีคณะจากต่างประเทศทั่วโลก เช่นสหรัฐอเมริกา เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น จีน อินเดีย แอฟริกาใต้ เข้ามาศึกษาดูงานและทำวิจัย ได้รับรางวัล Florence Hero Award จากองค์การสหประชาชาติ ปี 2556 รางวัลลูกโลกสีเขียว 5 ปี แห่งความยั่งยืน ปี 2548
ก็แนวทางของพ่อเนาะคืออย่างที่จริงพ่อเนี่ยเหมาะสมกับเกษตรเครือข่ายสร้างเครือข่ายให้ชุมชนอื่น และก็ทำเครือข่ายอย่างเช่นที่ไอ้ท่านมาวันนี้ก็เห็นนะคนเข้ามาดูอะไรต่างๆ เพื่อในอนาคต การโลกร้อนก็ดีหมอกควันก็ดีอะไรต่างๆคนอยู่ดีมีสุขและปลูกไอ้ไม้อย่างเดียวได้ผลหลายๆอย่างหรือปลูก3อย่างได้ผล4อย่าง แล้วก็การทำอย่างเช่นปลูกชาก็ดีปลูกกาแฟ และก็ดูแลทรัพยากรดูแลน้ำดูแลป่าคือชนเผ่านี่เขาจะเรียกว่าได้กินจากน้ำต้องดูแลน้ำได้กินจากป่าต้องดูแลป่าอันนี้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตและความเชื่อแม้แต่การคลอดลูกต้องไปผูกกับต้นไม้ที่มีลูกมีหน่วยอันนี้สร้างให้ไอ้คนเกิดคนหนึ่งก็ทำให้ต้นไม้เพิ่มเยอะขึ้นและก็ต่อไปก็ต้นไม้เหล่านี้ก็จะเจริญเติบโตไอ้ความอุดมสมบูรณ์ของไอ้พื้นที่ของเราด้วยแล้วก็พื้นที่เราสร้างเครือข่ายน่าจะเป็นที่มาของ พ่อที่สร้างเครือข่ายให้คนดูแลป่าดูแลสิ่งแวดล้อมในอนาคตต่อไป